บทที่ 41 ซากเรืออับปางในคลอง อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี ต้วนเล่ยอจัดการธุระได้อย่างน่าไว้วางใจมาก ช่วงหัวค่ำรูปภาพขบวนรถออดี้ได้ถูกส่งเข้ามาในมือถือของชินสือโอ ต้วนเล่ยอได้ส่งข้อความเข้ามา ทำธุระเสร็จหมดแล้ววันที่ 8 ตอนเช้าขบวนรถจะออกเดินทาง ชินสือโอโทรศัพท์ไปขอบคุณจากนั้นก็ไปหาฉินเผิงเพื่อให้เขาดูรูปภาพขบวนรถ ฉินเผิงจึงให้เขาอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันตามปกติ ยังไงแล้วเรื่องนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องที่ใหญ่สำหรับเขา ชินสือโอก็ขี้เกียจกลับบ้านเช่นกัน เพราะเรื่องที่เขาซื้อรถทำให้พ่อกับแม่บ่นอยู่ที่บ้านตลอดเวลา เขาถูกมองว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยและไม่มีประโยชน์ และแน่นอนโชคดีที่พ่อกับแม่เขาไม่รู้ว่ารถที่เขาขับอยู่ที่แคนาดาคือรถลีมูซีนซึ่งมีราคาขายในประเทศสูงกว่า 2 ล้านดอลลาร์แคนาดา และที่พวกเขายิ่งไม่รู้ก็คือรถลีมูซีนที่อยู่ในเมืองแฟร์เวลเป็นเหมือนกับสิ่งของที่จัดแสดงโชว์ไว้แต่เอามาใช้ประโยชน์ได้ไม่มาก ในฤดูใบไม้ผลิที่นาของทางบ้านมีงานให้ทำค่อนข้างเยอะ ต้องเตรียมเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์มะเขือยาวเมล็ดพันธุ์ขึ้นฉ่ายต้นกล้าพริกและแตงกวา ที่บ้านของชินสือโอว่าจะเป็นแปลงสวนผักแบบเปิด ค่าใช้จ่ายที่เขาเข้ามหาวิทยาลัยล้วนแล้วมาจากการเอาผักสีเขียวแต่ละต้นพวกนี้แลกมา ดังนั้นในช่วงนี้ลานบ้านจึงเต็มไปด้วยต้นกล้าของผัก เมื่อเห็นต้นกล้าผักเหล่านี้ชินสือโอก็นึกถึงพื้นที่ว่างในฟาร์มปลาที่เป็นที่รกร้างผืนใหญ่ ผักที่เมืองแฟร์เวลมีไม่หลากหลาย หลักๆจะเป็นผักดั้งเดิมประเภทดอกกระหล่ำแครอทพริกหวานผักกูดพื้นเมืองนอกจากนั้นแล้วที่ปลูกเยอะที่สุดคือ มันฝรั่งข้าวโพดหวานและถั่วเขียว ยังไงก็เป็นแค่เมืองเล็กๆที่รวมแหล่งฟาร์มปลาไว้ด้วยกัน จริงๆแล้วงานเพาะปลูกผักเล็กๆจึงไม่ใช่เรื่องที่พวกชาวประมงตัวกำยำสูงใหญ่จะสามารถจัดการได้ ผักในเมืองแฟร์เวลส่วนมากจะถูกขนส่งมาจากเซนต์จอห์นเมื่อบวกกับค่าขนส่งแล้วดังนั้นราคาจึงสูงเป็นปกติ ราคาสูงก็ไม่เท่าไรแต่การขนส่งที่ใช้เวลานานทำให้ผักไม่สดใหม่ เมื่อเห็นต้นกล้าในบ้านชินสือโอจึงตัดสินใจที่จะเอาเมล็ดพันธุ์กลับไปบ้างเล็กน้อย เพื่อลงมือเพาะปลูกด้วยตัวเอง ชินสือโอได้เอาเรื่องนี้ไปบอกไว้กับพ่อแม่สักหน่อย คุณพ่อฉินรีบเริ่มทำงานทันทีเขาเอาแตงกวามะเขือเทศพริกแดงและเขียวมะเขือยาวขึ้นฉ่ายและยังมีเมล็ดพันธุ์ผลไม้พวกแตงไทย แตงโมจัดเก็บออกมาและจัดเตรียมกระเป๋าสะพายหลังให้กับชินสือโอ คนอายุปูนนี้อย่างเออบักมีความหลงไหลในทุ่งนามากบนหัวเขาสวมหมวกฟางของคุณพ่อฉินและพูดขึ้น ฉินดีมากเลยกลับไปฉันจะช่วยนายปลูกผักพวกนี้ นายรู้วิธีปลูกไหม ชินสือโอพูดอย่างมั่นใจ เรื่องนี้คุณวางใจเถอะผมโตมากับสวนผักทำของพวกนี้เรื่องเล็ก คุณพ่อฉินกับคุณแม่ฉินต้องไปรดน้ำผักกุยช่าย ฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูที่เหมาะกับการกินผักกุยช่าย แต่ผักจำพวกนี้ขาดน้ำไม่ได้เลย จำเป็นต้องรดน้ำและทดน้ำเข้านาอย่างสม่ำเสมอ ชินสือโอจึงต้องไปช่วยทำงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เออบักก็สวมหมวกฟางไว้แล้วเดินตามขึ้นไป เมื่อมาถึงแปลงสวนผักแบบนี้แล้ว ชินสือโอและครอบครัวก็กลายเป็นจุดสนใจของเพื่อนบ้านละแวกใกล้เคียง คนไม่กี่ครอบครัวที่ทำงานอยู่รอบๆบริเวณสวนผักต่างก็หยุดทำงานและมองมาที่เออบักอย่างประหลาดใจ ฝรั่งแก่นี่เป็นคนที่ไหน คนรูปร่างเตี้ยวัยกลางคนนั่งยองๆอยู่คันนาเอ่ยถามคุณพ่อฉินเบาๆ คุณพ่อฉินส่งบุหรี่ขึ้นไปให้หนึ่งมวน ยิ้มจนตาหรี่และพูดออกมา นี่คือเพื่อนที่เสี่ยวฉินรู้จักที่แคนาดา เป็นทนายความและยังได้ยินมาว่าเคยเป็นเอกอัครราชทูตในประเทศเราด้วยนะ คนรูปร่างเตี้ยวัยกลางคนเป็นญาติกับตระกูลฉิน ถ้านับตามรุ่นในวงญาติฉินสือโอต้องเรียกเขาว่าลุงสี่ เขามองดูบุหรี่ที่คุณพ่อฉินส่งขึ้นไปให้อย่างพินิจพิเคราะห์ จากนั้นจึงพูดด้วยความอิจฉา ไอ้หยาพี่ตอนนี้เสี่ยวฉินมีอนาคตแล้วมีเพื่อนเป็นคนต่างชาติแล้วเหรอ บุหรี่มวนนี้ของพี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่คำชมที่ดีที่สุดมักจะมาจากลูกของตัวเอง คุณพ่อฉินจึงพูดด้วยสีหน้าที่ผ่องใส ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายี่ห้ออะไร เสี่ยวฉินเอากลับมาฝากสูบไปเถอะกลิ่นหอมมากนายลองดู แปลงสวนผักของตระกูลฉินอยู่ด้านหน้าหมู่บ้าน ด้านข้างติดกับแม่น้ำไปหลงน้ำที่ใช้ทดสวนกุยช่ายก็สูบมาจากในแม่น้ำนี้ แม่น้ำไปหลงได้ชุบเลี้ยงคนหมู่บ้านตระกูลฉินไว้ แม่น้ำสายนี้มีกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก เป็นที่รวมของแม่น้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาและแม่น้ำสายเล็กๆจำนวนหนึ่ง โดยอาศัยรูปทรงที่โค้งงอเหมือนพระจันทร์พัดพาสายน้ำไหลผ่านหน้าหมู่บ้านไปด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวทรงพลัง ส่วนที่กว้างที่สุดของลุ่มแม่น้ำคือประมาณ 20 กว่าเมตร สุดท้ายแล้วสายน้ำนี้จะไหลลงไปยังปากแม่น้ำของเขื่อนแห่งหนึ่ง ถึงแม้ว่าแกรนด์แคนนอลคลองที่ชุดขึ้นจากปักกิ่งถึงเมืองหางโจวจะหยุดไหลแล้ว แต่ว่าลุ่มแม่น้ำอีกหลายสายยังคงมีปริมาณน้ำเต็มเปี่ยม เช่นแม่น้ำไปหลงนี้ ชินซือโอเอาเชือกมัดเครื่องปั๊มน้ำติดกับต้นหลิวต้นหนึ่งที่อยู่ข้างแม่น้ำไปหลง จากนั้นก็วางลงไปกลางน้ำจัดวางสายยางให้เรียบร้อยหลังจากที่เปิดเครื่องแล้วน้ำในแม่น้ำที่ขาวใสเย็นฉ่ำก็ไหลพุ่งออกมา เออบักที่อยู่ปลายคันนาของผักกุยช่ายก็ดีใจมาก หลังจากที่น้ำไหละมาที่หัวนาเขาก็ได้ทักทาย ชินซือโอได้ใช้พลั่วเหล็กมาขุดดินปิดช่องคลองผักเก่าและเปิดช่องคลองผักใหม่ สุดท้ายทดน้ำไปได้10 กว่านาทีน้ำในช่องคลองก็หยุดอย่างกระทันหัน คุณพ่อฉินที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ไม่มีเวลาจัดการจึงพูดสั่งขึ้น รีบไปปิดสวิตช์ไฟอย่าให้เครื่องไม่ต้องมีหญ้าในน้ำไปอุดไว้แน่เลย ชินซือโอชำนาญในการทำเรื่องนี้มาก เมื่อก้าวขาได้ก็รีบวิ่งไปที่ฝั่งแม่น้ำ ดึงสวิตช์ไฟที่แขวนอยู่บนเสาไฟฟ้าออก เมื่อตัดไฟแล้วคุณพ่อฉินกำลังจะไปยกเครื่องปั๊มน้ำขึ้นมาทำความสะอาดเอาหญ้าออก ชินซือโอหัวเราะพูดออกมา พ่อไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวผมจัดการเอง เขาไม่คิดจะเอาเครื่องปั๊มน้ำขึ้นมา เจ้าเครื่องเล็กนี้เป็นเหล็กไม่ผสม ดูแล้วไม่ใหญ่แต่จริงๆแล้วหนักมากตอนนี้เขามีหัวใจโพไซดอนใช้จิตสำนึกโพไซดอนไปทำความสะอาดเอาหญ้าออกก็เป็นอันเสร็จสิ้น ขณะที่จิตสำนึกโพไซดอนลงไปในน้ำ ครู่หนึ่งชินสือโอก็รู้สึกถึงพลังดึงดูดที่รุนแรงปรากฏออกมา ก็เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่งานประมูลได้เห็นพลังในการควบคุมอาหารของรูปแกะสลักแอปเปิลอำพันทองไม่มีผิด จิตสำนึกโพไซดอนยากที่จะควบคุม เขาจึงปล่อยพลิ้วไปตามกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก เวลาผ่านไป10 กว่าวินาทีจิตสำนึกของโพไซดอนก็พุ่งออกไปที่แม่น้ำไปหลงตรงบริเวณหน้าหมู่บ้านตระกูลฉิน จากนั้นก็ค่อยๆหยุดลง ชินสือโอมองไปที่ก้นแม่น้ำอย่างแปลกใจ แต่ก็ไม่มีของอะไร บริเวณนี้คุณภาพน้ำปกติก้นแม่น้ำเป็นดินเลนที่หนาและมีขยะ แม้แต่ปลายังเห็นได้น้อยสามารถเห็นปลาช่อนไม่กี่ตัวทะลุออกมาจากดินเลนบ้างเป็นบางครั้ง ปลาที่เคยเห็นตอนเด็กๆอย่างปลาทอง ปลาเชาฮื้อและปลาไหลตอนนี้แทบไม่เห็นแม้แต่เงา ชินสือโอรู้สึกสงสัยเล็กน้อยแล้ว อะไรที่กำลังดึงดูดจิตสำนึกโพไซดอน เขากวาดตามองรอบๆก้นแม่น้ำให้ละเอียด นอกจากดินเลนแล้วก็ยังคงเป็นดินเลน บนดินนั้นมองไม่เห็นของมีค่าอะไร บนดินเลนไม่มีของแล้วใต้ดินเลนล่ะ จิตสำนึกโพไซดอนเป็นพลังที่มีความสามารถหลากหลาย เหมือนกับสิ่งหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนตัวตนไปมาได้จิตใจของชินสือโอเอาแต่ฮึกเหิมเหมือนกับระลอกคลื่นน้ำ ความเร็วทำให้ดินเลนที่อ่อนนุ่มฟุ้งกระจายออกไป ก้นแม่น้ำที่แปรปรวนไปตามการฟุ้งกระจายของดินเลนเช่นนี้ได้เปลี่ยนน้ำที่ใสสะอาดเป็นสีเทาดำขึ้นมาทันทีทันใด ผู้หญิง 3-4 คนที่กำลังซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำต่างพากันตกใจและรีบเก็บเสื้อผ้าขึ้นมาบนฝั่ง ดินเลนที่อยู่ก้นแม่น้ำได้ฟุ้งกระจายขึ้นมาหนาประมาณ2 เมตรกว่าจนในน้ำแทบจะกลายเป็นโคลน โชคดีที่จิตสำนึกโพไซดอนไม่ต้องอาศัยดวงตาในการมองหาสิ่งของ ดังนั้นชินสือโอยังคงรับรู้สถานการณ์ที่ก้นแม่น้ำได้อย่างชัดเจน เนื่องจากดินเลนได้ฟุ้งกระจายคิดไม่ถึงว่าจะมีซากเรืออับปางลำหนึ่งปรากฏขึ้นมา เรือลำนี้มีความยาวมากกว่าเมตรครึ่ง กว้างประมาณ3 เมตรกว่าโครงเรือที่เป็นไม้ได้ถูกกัดเซาะจนผุพัง แต่ก็ยังคงสามารถมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างได้ หัวท้ายของเรือลำนี้ผุพังจนดาดฟ้าของเรือนั้นกว้างขวางมาก ล้มลงมาจนขอบข้างของเรือนั้นต่ำมากซึ่งสามารถมองเห็นคานเรือโค้งมนได้ นอกจากนี้บริเวณโดยรอบยังสามารถมองเห็นเสากระโดงเรือที่ตรงดิ่ง 5-6 เสา หลังจากที่เห็นสภาพคร่าวๆของเรือไม้ลำนี้ได้อย่างชัดเจนแล้ว ชินสือโอจึงวิเคราะห์ออกมาว่า นี่คือเรือสำเภาลำหนึ่งในหมู่บ้านก็เคยมีหนึ่งลำตอนเด็กๆเขากับชินเผิงมักจะนั่งเรือลำนี้ไปตกปลาที่กลางแม่น้ำ แต่ว่าเรือในหมู่บ้านลำนั้นไม่ได้ใหญ่อะไรมาก ยาวมากสุดก็ประมาณ3 เมตรกว่า สมัยก่อนพบเห็นเรือสำเภาได้บ่อยที่แม่น้ำทางภาคเหนือ เป็นหนึ่งในสี่เรือโบราณของจีน มีขึ้นในสมัยราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่ง เรือประเภทนี้เหมาะกับเส้นทางเดินเรือที่มีน้ำตื้นและมีทรายมาก ในสมัยราชวงศ์หมิงเคยมีแกรนด์แคนนอล คลองที่ขุดขึ้นจากปักกิ่งถึงเมืองหางโจว ซึ่งคลองนี้ใช้ขนส่งอาหารและคน ดังนั้นปัจจุบันจึงสามารถพบเห็นเรืออับปางเช่นนี้ได้ซึ่งไม่ทำให้ฉินสือโอรู้สึกแปลกประหลาดใจนัก แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของชินสือโอก็คือซากหีบไม้ที่อยู่บนเรืออับปางหีบหนึ่ง หีบไม้นี้ได้ชำรุดทรุดโทรมลงแล้วทำให้ปรากฏให้เห็นเหมือนกับก้อนอิฐสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลเทาเป็นก้อนๆ ชินสือโอไม่รู้ว่าเจ้าก้อนสี่เหลี่ยมนี้คืออะไรแต่ว่ามันมีจำนวนมากเลยทีเดียว หีบไม้ที่สูงเท่าครึ่งตัวคนข้างในเต็มไปด้วยก้อนสี่เหลี่ยมเหล่านี้ นอกจากนี้บริเวณตรงกลางของหีบไม้ยังมีโครงกระดูกอยู่อีกหนึ่งร่าง บนโครงกระดูกเปื้อนไปด้วยดินเลน สองแขนกอดอกไว้ด้านหน้าในอ้อมอกกอดหีบไม้สีเทาหีบหนึ่งไว้ด้วยความโกรธ ของที่ดึงดูดจิตสำนึกโพไซดอนจึงมาจากหีบไม้นี้